อ้าว
อ้าวเป็นลูกดีด้วยครับโอ้โหตกแบบยังเหลือๆอีกประมาณฟุตหนึ่งครับ
โอ้โหแล้วเป็น match point ของไทยครับ 14-13 ดูอีกทีครับ ace ของทัดดาว จีนเนี่ยผู้เล่นจีนคิดว่าออกหมดทุกคนแหละครับเนี่ยครับได้แต่มองแล้วครับ กลายเป็นบอลเนี่ยตกลงในสนามพอดีครับ โอ้โหสุดยอดครับจังหวะนี้
จีนต้องขอเวลานอกเลยครับ match point championship point ของทีมชาติไทย
ครับ
จีนก็กดดันเหมือนกันเลยครับที่ต้องรับบอลเสิร์ฟให้ได้และต้องได้แบบดีด้วยนะครับ
ครับ ครับต้องรวบรวมสมาธิครับทีมชาติไทย
เสียงกองเชียร์ก็ตะโกนกันดังลั่นสนามเลยครับ ให้กำลังใจนักกีฬาของไทย ทัดดาวเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปไหน อาครับจี้มาที่เดิมคราวนี้อุบงเจียรับได้จงหุยขึ้นตีปุ๊บหูแม่เจอบล็อกแล้วครับแต่เขาตีกดลงมาได้ดีฮะ
ตามมาดิวส์ครับจีน ดูครับจ่ายมาหัวเสาครับแล้วตีอัดมารูดลงฝั่งไทยครับเนี่ยครับตีมาโดนหัตถยา
ตีเสร็จแล้ววนไปเสิร์ฟนะครับจงหุย รับแล้วเข้ามือของพรพันธ์ตีอ้าว มาพิมพิยา ขึ้นตีจังหวะนี้ตีหลุดอ้าวแต่ผู้ตัดสินให้เป็นแต้มของไทยครับ
น่าจะมีฟาวล์ตาข่ายแล้วครับจังหวะนี้ตีออกตีหลุดไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วเนี่ยครับ บล็อกน่าจะฟาวล์ครับ ต้องดูภาพช้าครับ ดูครับ โอ้โหฟาวล์ครับเนี่ยครับ
โอ้ฟาวจริงฮะ
เป็นหูเมืองเจียนะครับที่ฟาวล์ตาข่าย
ครับ แขนไปกดโดนหัวเน็ตเต็มๆครับพิมพิยาเสิร์ฟ match point championship point อีกครั้งหนึ่งอุบงเจียรับแล้วยูจิยุยต้องวิ่งไป under ให้อุบงเจียออกมานอกเส้นโอ้โหแล้วก็ตีหลุดไปเองครับ
อ้าว
โอ้ยูจิยุยนะครับ under มาให้กับอุบงเจียแต่ว่ามันออกนอกสนามมาไกลครับทีมไทยเป็นแชมป์สมัยที่3ครับเอาชนะจีนไปได้3-2 เซตครับ
ครับ เซต5ชนะไป 16-14 นะครับทีมไทยเอาชนะไป 3-2 เซตนะครับด้วยสกอร์ 25-21 ครับ 25-27 25-19 20-25 แล้วก็ 16